สวัสดีครับ Honda Used Car นะครับ รถมือสองศูนย์ Honda นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ ก็วันนี้เอามาให้ดูกันสั้นๆนะครับ ก็เป็น Honda HR-V นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะครับ ตัวรถผลิตปี หนึ่งแปด จดปี หนึ่งเก้า นะครับ สภาพนางฟ้ามากๆนะครับ คันนี้ก็ ทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาดูคร่าวๆนะครับ สภาพรอบคันนะครับ นี่โคมไฟหน้านะครับ ก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ มีไฟ daytime นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ออกดำๆนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ก็จะมีหลังคาsunroofด้วยนะครับ ตัวสเกิร์ตเนี่ยด้านข้างนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ตัดกับ สีรถนะครับ ก็คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสลับกับสีดำนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ กระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดกล้อง LaneWatch มาให้จากโรงงานเลยนะครับ มือจับประตูโครเมียมนะครับผมติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ ติดคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปเนี่ย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เอาไปใช้งานขับกันอย่างเดียวเลย ส่วนของด้านหลังนะครับ โคมไฟก็จะเป็นสีแดงสลับกับสีดำนะครับ ก็ดูดุดันนะครับ แล้วก็ดูหรูดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม สภาพสวยมากนะครับ ล้อแม็กของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ คันนี้ภายในเปิดมานะครับ คันนี้ด้านในเป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ ฝั่งคนนั่งยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ก็มีควบคุมเครื่องเสียง มี cruise control นะครับ รวมถึงเกียร์ paddle shift นะครับ ที่พวงมาลัย นะครับ พวงมาลัยเป็นหนังไม่ลอกไม่ขาดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ ก็ทางศูนย์ Honda ของเรานะครับ รับประกันเลขไมล์นะครับ ชนหนักจมน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็สภาพรถนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ด้านบนก็ เป็นหลังคาsunroofนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ใครหาอยู่เนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับ ก็ของเราเป็นโชว์รูมนะครับ ตรวจเช็คประวัติได้นะครับ นี่ด้านหลังกว้างนั่งสบายสภาพภายในนี่ใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ก็ ลูกค้าที่หาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้จบไปนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คันนี้โอนจองได้เลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คประวัติให้ได้นะครับผม ก็คันนี้นะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเอาไว้ให้ครับ